สบายดีป้าลุงพบกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เฮาก็ลงมาหน้าป้าลุงเอ้ย อ่าตัวบรรยากาศดีขนาดป้าลุง ยามสวยยามเช้าๆสวยๆนี่แหละป้าลุงเอ้ย ตะเวนก็ขึ้นสูงแล้ว เฮาก็สิลงมามัดข้าวป้าลุงเอ้ย
สบายดีป่าลุง
สิลงมามัดข้าวบ่าวต้า
มาแต่เช้า
บ่าวลุง น้องมิวป้าลุงเอ้ย มัดข้าวยามเช้าๆนั่นแหละป้าลุง
แม่น ลุยแต่เช้าเลย
แม่น มัดข้าวแล้วน้องมิตรก็สิไปโรงเรียนป้าลุงสวยจักหน่อยก็
มื้อนี้อาจสิแดดแจ้งแจ้ง
แม่นเหมาะกับอัน การนั้น อันนี้ข้าวเราเลย
อืม
เกี่ยวข้าวเราก็แล้วแหละเหมาะกับการตากข้าวเราเลย ตากข้าวก็ตากกลางไร่ไปเลยป้าลุงเอ้ย
แม่นนะ
บ่ลุงป้าลุงเอ้ย ฝากติดตามช่องเพิ่นเด้อป้าลุงเด้อ คนละไร่ดอกบ่เด้คนละไร่จังแล้วไว
โอ้มาทอตัดตัวนี้
บ่ตาเพิ่นสิมัดข้าวตัดป้าลุงเอ้ย
เอาครับมันน่าสิมักยากหน่อยหนึ่ง
ข้าวตัดนี่เพิ่นว่ามันอยากมัดยากนี่ มันได้ฮุบมาใส่กัน มันบ่เพียงกันแน่ป้าลุงเอ้ย
เอ้ามาให้ลุงก็ได้ นั่นน่ะ
ตัดนั่น วานมื้อซืนนี่แหละป้าลุงเอ้ยนี่ ตัดบ่ตาตัดจัดการเลยบ่ตา
การเลย ตัดง่ายแต่มัดยาก
แม่นตัดง่ายแต่มัดยาก มัดยากก็ ใครกว่าอัน นั่นแล้ว
แม่นนะ
ใครกว่าอันเกี่ยวนั่นแล้ว
เดี๋ยวนั่นแหละ
ยามสวยๆป้าลุงเอ้ยอ้าแต่แดดอ่อนๆนี่ มื้อนี้เราก็สิขนข้าวแล้วเนาะบัดนี้
โมง อืม
ข้าวบ่าวต้าป้าลุงเอ้ย สิขนข้าว แล้วก็ ตอนแลงแม่ว่าสิปั่นคือว่า
แม่น
แม่ว่าสิปั่นตอนแลงป้าลุงเอ้ย
เดี๋ยวบ่าวต้าสิไปเห็น ไปเห็นหมู่ก่อน
บ่าวต้าเพิ่นยังสิไป เวียกเพิ่นยังมีงานอยู่ป้าลุงเอ้ยบ่าวต้า
ช่วยแม่ คนกับเด็กๆอยู่เรือน
นี่ก็บางทีก็เลิกโรงเรียนพู้นแหละป้าลุงเอ้ยสิได้ขนก็
อืม
เลิกโรงเรียนตอนแลงพู้นแหละ ยังได้พากันขน
ไปบ่ายหนึ่งบ่ายสองก็มา
อืมมัดข้าวป้าลุงเอ้ยมามัดข้าวนำกันเด้อป้าลุงเด้อ มัดข้าวซอยบ่าวต้าบ่าวลุงป้าลุงเอ้ย บ่าวลุงเพิ่นก็มาซอยป้าลุง หน้าหน้าเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพิ่นไป ไทยแหละบัดนี้โควิดเพิ่นก็มาอยู่บ้านป้าลุงเอ้ย
เดี๋ยวมาปลูกพริกนะ
ให้บ่าวต้าเฮ็ดแม่น
เดี๋ยวปลูกพริกที่แล้ว
บ่ทำมาปลูกหมากพริกนั่นแหละป้าลุงเอ้ย เขาเจ้าว่ามัดยากอันนี้ก็มัดยากเนาะ เพราะว่า มันบ่เพียงกัน
แม่น
ต้องได้เทาะก่อน
มันก็ต้องมีง่ายบ้างมียากบ้างเนาะ
แม่น
ก็เกี่ยวมันก็มัดสบายแต่มันเฮิง
เพื่อสิเกี่ยวแล้ว
แต่อันนี้เราก็คอยมัดไป
แม่น น้ำบ่ตาก็ครึ่งแล้ว ยังแต่เหลือแต่ข้าวบ่ทันสุกบัดนี้ใกล้สิแล้วแหละ
แล้วสิได้เขาหาสิบสอบหรือบ่
มันจักสิได้ข้าวฮอดห้าสิบสอบหรือบ่เพิ่นว่า
อะไรนะ
บ่ลุงเฮ็ดไปแล้วนี่ได้เท่าใดซะ
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าบ่ตานี่ยันนั่น
ห้าสิบ
ป้าแต่บ่ลุงว่าได้ร้อยแปดสิบบ่ลุงว่า
สาธ
บ่ตาว่าย่านบ่ฮอดร้อยว่าซั่น
ุ
<laughs> บ่ตาไปใส่ปุ๋ยนะได้บ่ตานี่
ใส่ปุ๋ยสองสามสอบเนี่ย
ใส่ปุ๋ยสองสามสอบเพิ่นว่า
<laughs> ใส่ปุ๋ยหกเจ็ดสอบเนี่ยเอา
หญ้าหลายไปเลยข้าวก็ได้ นี่ยังเหลือแต่ทางนั้นแหละปะลุง ขึ้นไปเลยบัดนี้ทางลมบ่มีแล้ว มีแต่เขตนั่นขึ้นไปเลยฮอดเถียงปะลุงเอ้ย ฮอดเถียงพู้นแหละ ซอยกันมัดไปด้วยแล้วไว เมื่อวานนี่ผัดเกี้ยวเมื่อวานนี่สั่งกับ คันเกี่ยวแล้วเมื่อวานนี่นะห้อยมัดเลยเมื่อวานนี่
แม่นะเมื่อวานนี่ลุงบอยมา ชวนไปธุระ
แม่นว่าเมื่อวานนี่ไปเวียกน้อยหนึ่งไปลงไป
ไปซอยปามินี่
ไปเวียก ไปแล้วเพราะว่าเราแล้วแหละ
เนี่ย
แม่มันนี่เพิ่นแล้วแหละ พากันแวะไปหน้าน้องมอดไปเลยบัด
ไปบ้านหน้า น้องเยี่ย หน้าผู้สาวเพิ่น
ปิ้งปลาไปลงปิ้งปลาคอว่าซั่น ขนาดไปลงไป มัดเขาก็ทั้งนั้น เมตตานั่นพอตามัดแล้วแหละเพิ่นไว้ทางไหน ยังแต่ทางนี้ ยังแต่ทางนี้ครับแล้วก็ทั้งป่าเกี่ยวเมื่อวานนี่แหละเพิ่นไว้ ตกเกี่ยวเมื่อวานนี่ก็มื้อนี้ก็สิ มัดเลยเพิ่นไว้เพิ่นว่าสิ ปั่นบัดเดียวเพิ่นว่า ยังเหลือแต่ตอนน่ะตอนนั้น เขาตอนนั้นอีกประมาณ สองสาม อาทิตย์พุ่นแหล้วเนาะ
สองขีดก็ได้เกี่ยว
จังสิได้เกี่ยวอืม
รอฐานสุกกินก่อน
เราถ้ามันสุก คักๆเพิ่นว่า
มันสุกเวียดอีก
ได้ยินว่ามื้อนี้น้องเยี่ยมสิเกี่ยวข้าวว่าซั่นคันแดดว่าซั่น
อ๋อ สิเกี่ยวเขาเฮิน
แม่น
อ๋อติด
คันแดด
ติดเวีย
ติดเวียกซ้ำหาผัด มีผัดไปโรงเรียนไปลงเอ้ย
อืม
มาตอนแรกผัดปั่นข้าวบัดนี้อ้อ
เลยเอาสิบ่มีให้ไปซอย
แม่น กันคันว่างๆบางที คนแล้วอั่น ตอนเที่ยงๆก็ปั่นตอนเที่ยงก็ อาจสิแม่นไปลงเอ้ย ตามสถานการณ์หั้นแหละไปลง
ไปตามเวียกงานของเรา
แม่น
สะดวกก็สิได้ไป
เมื่อวานนี้น้องเยี่ยมกับน้องมดมาเกี่ยวข้าวซอยไปลงเอ้ย จนแล้วเมื่อวานนี้
มีแต่แม่ตาไปซอยเพิ่น
แม่นมีแต่ว่าแม่ตาไปซอย อัน
บ่ต้านั่น เกี่ยวอยู่โนนสูงบ่ต้า
บ่ตาก็เกี่ยวอันซอยปลาลุงอยู่โนนสูง
ทั้งเกี่ยวแล้วก็ตะตากเขาพร้อม
แม่น
เกี่ยวทั้งตากก็เลยบ่ได้ไปซอย
ได้ยินว่ามัดยากจักหน่อยสิลองมัดเบิ่งเพิ่นว่าให้บ่าวต้ามาเป็นตากล้องให้จักหน่อยสิไปลองมัดเบิ่ง มัดยากบ่ หากมันอยากยาวตอเฟืองอยากยาวได้ตัดเอา
แม่น เอาเครื่องยาวแม่น
คันเกี่ยวเรายังว่าเราอั่น กะเอาเด้ เอาส่ำนั้นส่ำนั้นอันนี้มันกะบ่ได้แล้วมันเข้าก้อยเด้
ไปตามจักรไปตามเขา
แม่นคันสิตัดอันสูงโพดผัดตัดห่วงเขาไปนำ
แม่นเลยต้องเอาที่ต่าง
แม่น
คันบ่เร่งตัดซอย บ่แล้วจักที
แม่นข้าวเพิ่นแฮ่งสิล้มแล้วบัดนี้ ข้าวผัดคันได้สุกก็สุกภาพเดียวเลย
แม่นแล้ว
เพราะว่าทางนี้เราดำก่อน
แม่บ่าวลุงก็ลุยแต่เช้า <laughs> แม่นฮักก็หกฮักก็เจ็ดโมงประมาณนี้ ทางสมิวเพิ่นกำลัง มัดอยู่แต่ว่ามันเป็นผ่อนเท่านั้น ใช่เขาเสียสละมัดตัวมันเป็นอันนี้ซะ ที่เขาตัดก็ยังอีกประมาณสองไร่ลุงเอ้ย น้องมิตรเพิ่นไปมัดแทน บ่ตาเป็นตะกล้องให้ เด่นน่ะที่เฮามัดแล้วเมื่อวานเห็นแต่มัดเขาอยู่นะ ทางหน้าเหลือสองไห้แคมหัว แบบเฮาตัดเอาล่ะปะลุงเอ้ย
ก็จัดการแล้วเรียบร้อยวัน
แม่น ตัดตัดน่ะเออเขาสิว่าง่ายแต่ก็เมื่อยเด้อปะลุง
แม่
เมื่อย แต่ว่า แต่ว่าบัดมัดก็เมื่อย หลายคนก็มัดยาก ก็ยามันเฮา
มันยากแต่เฮาแล้วไว
คนมันบ่หลาย
เฮาเกี่ยวแล้วไว
นะ คนบ่หลายก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ในใจมันก็บ่อยากตัด
สวัสดีป่าลุง
โดยในใจมันก็บ่อยากตัดดอกพุ่นลุงเอ้ยถ้ามีเงินก็อยากจ้างเอาแหละแต่มัน การเงินเฮามันบ่ค่อยดีก็เลย บ่ได้จ้าง
อืม
จ้างเทื่อเดียวจ้างแต่รอบนี่แหละหากรอบต่อไปน่ะบ่ฮู้ ว่าสิได้จ้าง
เฮามีเงินจ้างเลย
แม่น รอบต่อไปน่ะบ่ฮู้ว่าสิได้จ้างหรือบ่ ต้องรอไปเรื่อยๆ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีซัพพอร์ตจ้างซะก็ยังไค
แม่น
แม่น
เฮาสิได้แล้วไวๆแล้วเฮาก็สิได้ไปหาถ่ายคลิปกัน
แม่น แม่นแล้วเด้ล่ะต้นมันหอยตรงนี้เออ
เข้าไปลงไหม
แม่น
สวยมาจักหน่อยก็น้องเมย์ก็สิได้ไปโรงเรียน
ยังอีกตอนนี้มันบ่เจ็ดโมงกว่าแล้วบ่
เจ็ดโมงกว่าๆแล้ว
โอ้อีกจักหน่อย
ไปโรงเรียนก็เจ็ดโมงกัน สิฮอดแปดโมงพุ่นเลย
แม่น
เข้าโรงเรียนแปดโมงเช้านาที
อืม โอ้แดดแจ้งมื้อนี้อาจสิได้ขนแต่เช้าอยู่ปะลุงเอ้ย บ่ตาขนข้าวแล้วจั่งสิไปซอยหมู่ ไปซอยเวียกหมู่ให้ให้ บ่าวดุยกับบ่าวแมนไปก่อน พอพ่อของบ่าวโจ้เสียเนาะเมื่อคืนนี้ไปให้กำลังใจหมู่เมื่อคืน เหลือพ่อผู้เดียวก็เสียซ้ำ <coughs> ก็ ก็คือเห็นนั่นล่ะปะลุงเอ้ยยามเวียก คันเราไปเต็มที่แล้วก็บ่ได้ มานี่ก็บ่มิดใช่น้องมิตรเพิ่นไปโรงเรียนแล้วปะลุงตอนนี้มันสวยเกินละ
เออน้องมิตรก็จะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละปะลุงคลิปหน้าพอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป่าลุง
ฝากกดติดตามช่องบ่ลุงให้เด้อป้าลุง
พบพ้อกันคลิปหน้าปะลุงฝากกดติดตามรับชมช่องบ่าวตาในเด้อสบายดี